สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับกลับมาอีกครั้งกับ playlist ป้ายยาครับ ป้ายเพื่อนๆด้วย ป้ายผมด้วย <laughs> อย่างอันนี้ผมว่าป้ายผมแน่ๆเลยเพราะในบ้านผมเนี่ยพวกตัว IoT เยอะมากนะครับ ก็บ้านก็เป็น smart home แบบเกือบจะเรียกว่าเต็มรูปแบบแล้วครบทุกอย่างเลยนะครับหนึ่งใน smart home ที่ควรจะมีก็คือพวกเซ็นเซอร์ครับเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการวัดพวกอุณหภูมิความชื้นอะไรประมาณนี้ ตัวนี้เป็นนาฬิกาปลุกที่มีแอปพลิเคชันเชื่อมกับแอปพลิเคชัน Tuya หรือว่า Smart Life นะครับ สามารถลิงก์เข้ากับพวกอุปกรณ์ IoT device ในเครือของแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็น Tuya หรือว่า Smart Life แล้วก็ลิงก์เข้าไปพวกแอปพลิเคชัน Google Home ได้ เท่ากับว่าเราสามารถไปสั่งงานได้ เช่น ตัวนี้เราสามารถจะไปผูกกับตัว Smart Plug ของ Tuya หรือว่า Smart Life แล้วทำหน้าที่ในการ detect ในเรื่องของอุณหภูมิครับ สามารถที่จะตัดได้ว่าถ้าอุณหภูมิลดต่ำกว่าเท่าไหร่แล้วให้ Smart Plug มันปิดไปนะครับ ถ้าเป็นแค่เซ็นเซอร์ธรรมดามันก็ดูเฉยๆใช่ไหมอันนี้เป็นนาฬิกาปลุกไปด้วย ก็ดูแล้วน่าสนใจมากๆนะครับ ราคา 421 บาท ผมว่ามันโอเค มันไม่แพงนะ กับอุปกรณ์ที่เป็น IoT มันลิงก์เข้าผ่าน Wi-Fi ได้นะครับ ก็โดยรวมถือว่าน่าสนใจเลย แล้วก็มันมีฟีเจอร์ในการตรวจจับในเรื่องของความชื้นด้วย อันนี้ถือว่าเจ๋งนะ ถือว่าเจ๋งเลยนะ โดยรวมก็เลยดูน่าสนใจมากๆกับราคาที่แบบ 400 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ หรือเพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าก็ไม่ได้ใช้ smart home อะไรเลย เอาไปทำเป็นนาฬิกาปลุกธรรมดาบอกอุณหภูมิบอกความชื้นสัมผัสได้ไหมผมบอกเลยว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมบอกเลยว่าราคาไม่แพงครับ 420 บาทนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างนะครับ ไปหาซื้อกันมาได้เลย ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้กับ EasyEasy6395 นะครับ เหมือนเดิมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆได้ทราบผลการอัปเดตคลิปที่ได้ยินอยู่เนี่ยก็ smart plug แต่ว่าไม่ใช่ smart plug ปกติ เป็นเหมือนเป็นก๊อกน้ำที่ทำงานอัตโนมัติตามช่วงเวลาแล้วปั๊มน้ำก็ทำงาน นี่ไง ได้ยินสดๆเลย IoT บ้านผม น้ำมันมาลดน้ำเองเพราะว่าอุณหภูมิมันร้อนเนี่ยเห็นไหมเจ๋งไหมนี่คือ auto ครับ เหมือนเดิม ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อได้ทราบผลการอัปเดตคลิป ฝากไว้วันนี้สำหรับป้ายยาครับ